เฮทั้งประเทศ จ่อเคาะแจก 2,000 บาทให้ไปเที่ยวททท.จ่อเคาะหมื่นล้านเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับว่าใครจะได้รับ 2,000 บาทนี้บ้าง สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 4 มิถุนายน 2563 ททท.จ่อเคาะหมื่นล้านแจก 2,000 ให้ไปเที่ยวนะครับเรียกได้ว่าในโซเชียลเนี่ยนะครับกำลังเป็นกระแสฮือฮาเริ่มมีการพูดถึงกันเป็นวงกว้างแล้วนะครับหลังนายยุทธศักดิ์สุภัสสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้เปิดเผยว่าในวันนี้นะครับททท.จะมีการหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมโรงแรมและที่พักให้สามารถพยุงการจ้างงานที่อุตสาหกรรมโรงแรมและที่พักมีการจ้างงานโดยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 10,500 ถึง 14,500 ล้านบาท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนก็คือเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนตุลาคม 2563 นั่นเองนะครับ หลังจากได้ข้อสรุปแล้วจะหารือคณะกรรมการกลั่นกรองใช้เงินกู้และเข้าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับเบื้องต้นจะผลักดันเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยผ่าน 2 แพ็กเกจดังนี้คือ 1 แพ็กเกจเที่ยวปันสุขเป็นบัตรกำนัลดิจิทัล สำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศต้องการให้เป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคนนะครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์บัตรกำนัล voucher สำหรับเป็นค่าที่พัก แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินที่ห้องพัก รัฐจะโอนเงินคืนให้กับประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อจ่ายในโรงแรม เช่น ห้องพัก ห้องอาหาร สปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป กลุ่มนี้อาจใช้เงินประมาณ 8,000 ถึง 12,000 ล้านบาทนะครับ ในกลุ่มที่2นะครับเป็นเขาเรียกว่าแพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์โควิด เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล รพ.สต.จำนวน 1,200,000 คน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ ซึ่งแพ็กเกจนี้รัฐจะจ่ายให้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล รพ.สต.เที่ยวฟรีพักฟรีในโรงแรมและที่พักที่จดทะเบียนถูกต้องอัตรา 2,000 บาทต่อรายนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วงเย็นวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับ ก็น่าจะทราบผลนะครับว่าทางคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่นะครับ ว่าจะให้ผ่านและจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องแจกเงินท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ นายเอกจะมานำเสนอให้กับพ่อพี่แม่ป้าที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของนายเอกอยู่ทุกท่านทุกคนกันก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอให้ทุกท่านเนี่ยก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์โควิดนี้ไปให้ได้นะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้